Med hendes mand.
หลานสาวมาเล่นน้ำหลานสาวมาหาพี่น้องค่ะ
Det er for
สักเครือ นอเพิ่นหัดเข็มขัด ที่เที่ยอ้ายน่ะที่ตกบ่แม่นน้องดิสิตก
Jeg synes, den var fuldstændig absurd, at det
ซะเครือ เพื่อน ดึกตี
Pas på! Bak, bak, bak!
<laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วว่ากัน
Og Justin!
จอสิหลายเพน
Rose, du skal sætte den i bakgear nu. Jeg kører rundt om sandkassen, der er plads nok.
Ja, hej kat. Så holder fast. ตีลังกาอีกเด้บ้าปากเวอร์ <laughs> ให้น้องขับเจ้าของกระโดดขึ้น เกิดห่างกันปีหนึ่งประคำได้ประมาณปีหนึ่งอีหลาเกิด เพิ่นซื้อดอกกุหลาบเด้อซื้อเพิ่นซื้อกุหลาบกันแปลเป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ แปลเป็นภาษาไทยเพิ่นซื้อกุหลาบดูป้าเครืออ้นสแกตเครืออ้นฮะ ดูป้าเครืออ้นฮะดึกตี เอ้า อยู่คนละจังหวัดเด้อค่ะขับรถไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
Lov til at
ขับรถไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
Ja. Så er vi 320 ind på, og så vil vi ikke være overdrevet langt ned i pris.
จัสตินเซตตาเพน
Fordi altså så der er også
อุ้ย
toilet
เพิ่งมิมมาตอมตา
på altså en ordentlig trappe og så videre. Og så er der en fin have.
ตัว ถอยว่าเป็นมานี่
Ja, den er fin. Den er rigtig fin.
เอาเซตตาเพนจัสติน
Vi har så
เพื่อน ซาโฟเซต ลีอุยป้าตายอ้นซ่อน ซะ เบ็ดฟ้า ตีวันแบตเตอรี่หมดซะ หาอิงแบตเตอรี่วะ หาอีกเมียแบตเตอรี่
Hvis vi ikke har noget specielt med.
ที่รักเกทอหาอีกเมียแบตเตอรี่ คุณแคน
Så sker der ikke noget ved at.
ขับต่อบ่ได้ละแบตหมดชาร์จแบตก่อน สตาร์ทได้แต่บ่แล่น